แล้วก็ยาวอีกโอู้สิงโตัวเาะหัขนาะหาหญวเหญวเราหญวก็เอามาทั้งนี้หือลักษณะสัเาหเราัเหวเ สีสันลวดลายงดงามแล้วก็อร่อยเดอ้อผู้ใดบ่กเคยเกินลองกินได้โอ้โอ้สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซ่องอาคาน้น่เนาะมอนี้สิพาทุกคนมาเฮ็ด เมนูงูกันงูตัวนี้จะเป็นงูสิงสิงดงเนาะงงเป็นงูสิงดงเป็นอาหารอาหารเชียงเขาไม่มเห็นอันเด็กหน่อยเขาไปอาบน้ำแล้วก็ตีมากเนาะทุกคนตัวนี้งูสิงดงโอ้โหตัวใหญ่ประมาณสองโลสามโลเนี่ยอดปะอดอยู่แตแล้วก็ยาวอีกโอ้งูสิงดง เป็นครูแฟดของมันคคงูจงอางลักษณะของมันคะล้ายคลึงงูจงอางด้วนะลองมาพิดเ<ง>ขาซิต้มกินเพราะว่าืัอนี้เขามาเฮ็ดอันบ้านสวนนะทุกคนมาตั้งตู้ปวกันนี่เซฟก,กินเด็กน้อยค่านอ้องเสดายมันตัวหย,ย่จริงนี้มันพวกงูสิงห์ในบน,น,นมันมีพิษอยู่แล้วนะเจ้กว่าเขาบูฮู้เนาะเขาฆ่าเขาคิดว่าเป็นงูจงอางที่จริงมันเป็นงูสิงโดงเด้อ โคดใหญ่เฮาสิเฮ the so ็ดมีหยังกินงไสิเอาไปต้มแล้วก็ซุปบ่ซุปต้มเนาะอืมต้มต้มซุปไเคยเขากินเออแฮงงานแฮงงานมื้อนี้าสเขามีงอือเดี๋ยวเฮาสิเอาไปเผาเนาะเผาเผาเพื่อหยังเผาเพื่อให้อันตูกดอันนี้เผาแล้วก็เอากดอันนี้ออกเผากดออกูสิงขนาดใหญ่ใหญ่บใหญ่ก็เอามาทางนี้ คือลักษณะส,สังเกตจักอันปลาตัวเดียเป็นงูสิงเนาะงูสิง,ง,สงดงคือพ้องของมันจะออกสีขาวๆแบบนี้แหละบอสีขาวแล้วก็นี่ไล่คืออันงูจุงอ่างเลยอโอ้โหคตใหญ่ซ้ำอันซ้ำอันแขนของน้องไผ <Okay. S 1> ่เกือบจะซ้ำกันเลยโอ,โอเคโอเคต้มต้มต้มไปเผากันเผากันเนาะ คือเดียวเฮาซิตัดหัวมันออกเนาะเพราะว่าอันนี้หัวมันจะบุก,กินเฮาซิตัดทถิมแล้วก็อัน,นงูตัวนี้จะบุ้มีพิษเนาะเวลาเฮาออกไปเฮ็ดสุกแล้วมันจะบุมมีพิษเนาะกินได้สบายเลยกินได้สบายคือหลายคนสงสัยว่าพวกงูจงอ่างที่ตัวนี้พวกมันงูจงอ่างด้วพวกงูจงอ่างหรือว่างูเฮามันยังกินนี่ว,าาว่าเฮาซิบ่ตาตว่ามันมีพิษหรือที่จริงมันบ่อาตาเนาะบ่ว่างูไปเฮ็ดใดบ่ว่าพิษแห้งซ้ำใดถทามันผ่านความห้อนแล้วเนาะมันผ่านกันสุกแล้วมันบอซีบอบมีพษเนาะ พิษของมันจะอยู่ในหัวมันฮ่าต้องตัดทิ่มนะตัดหัวมันทิ่มตอนนี้น้องไพ่ยังไม่ทนตัดเถอ,อะอันนี้เผาพอล้วก็ได้เอาเกล็ดมันออกเหมือนวะแมนเมนเขาชิคุดออกเสียดายเด็กน้อยค่ะนี่เด็กน้อยเขามาเพิ่นอือเด็กน้อยจุขามมาแล้ว Giết <laughs> chết hey, đúng kia đúng Lên đúng, không? đúng không, ơi. Anh ơi, anh Anh nó nó cái cái ở trên mây phụ. Mình buồn lọt nàng phao vậy แล้ลงมาลงมาลงมา ี๋ยวนี้เฮากำลังขุดตัวที่เฮาเผาเล้วเนาะแต่ว่ายังเผาบ่ม,มือเถอ่อนไงบอลนี้เฮาเผาแล้วเฮาก็สิขุดไปเลย ตัวนี้เขาเอิวมางูสิงดงหางดามเดอ้อทุกคนเดอ้อหางััเจออกดำดำแล้วแต่ว่าพื้นของััเจอ,อกขาวๆอันนี้งูสิงดงยัดเดอ้อไงหลีอ 以前打木头的前面，就是说，主要是就是打那个打那个 ตอนนี้เรารอท่าเนาะน่องไผ่กำลังเผาเนาะเผางูสิงดงหางดำเนาะงูสิงดงยักษ์เลยเนาะจะเป็นครูแฟตของงูจงอ่างเลยแหละเนาะอย่างที่อย่างที่น้องไผ่บล็อกมาเป็นเ่เด็กน้อยเขาไปน้ำตกตาด์นะไปลิ่นน้ำตกตาดอยูเทิงพุ่นแลวก็เขาเห็นกงางเท้าเราเขาฆ่ามันเสียดายเขาก็เรียกว่าเออพอดีเป็นอาหารเพราะว่าเขากินได้อยู่แล้วนะก็เลียกว่าเสียเห็ดสู้พี่ๆน้องๆกำลังมาเ็พบ้านสวนสวยเนาะซีต้มซู้เขากิน ไอ้รอดบอ่บอควบอรบ่อควรบ่อควรเอ๊ะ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 โอเคโอเครอท่าให้น้องไผ่ล็อกเก็ตมันออกกันคือถ้าเ่าล็อกเก็ตนะมันเวลาไปต้มมันสิบบได้เนาะได้คือกันแต่ว่ามันบ่นเป็นกินเนาะเอาล็อกเก็ตโตเก็ตโตที่มันสิล็อกคาบอ่ะนะอ,ออกก่อนเนาะจึงจะกินได้แล้วก็หลังจากที่ล็อกเก็ตแล้วัดซีต้มเป็นโตเลยพาท้องเอาเครื่องได้มันยังออกมัดก่อน หลังจากนั้นเอาไปต้มเป็นโตเลยใส่ส้มใส่ส้มล้มก็ได้ใส่ส้มมันยังทัวๆไปก็ได้คือกันเนาะเดี๋ยวเจอกันนี่เดี๋ยวนี้เฮาลอกเกตมันออกมดแล้วเนาะคุดออกมดแล้วล่ะกะตอนนี้เฮาสิไปล่างแล้วก่อผาทองมันเนาะล่ะกะที่เอามาต้มต้มเลยอือเดี๋ยวไปล่างก่อนไปล้างเน้นาะ้มลามาแล้ว เอาสีล่างแบบนี้เด้อเขาสี่ยวผ่าคุดผ่าคุดล่างมูสิงดุงมืสิงดุงหางดำล่างแบบนี้ ลังจักเอาล็อกเจ็ดมันของมันออกแล้วก็สีสันของมันจะไม่บ่าจะเห็นแจ้งดีขึ้นสีรวดลายตอนเรา่ล็อกเจ็ดมันก็จะออกสีดำๆไล่ๆนี <c oughs> ่ไงพบหพางว่าตางกับงูจงอางเลยเป็นครูแฟตเอาเบิงจากกล้องคือวัาน,น้อยๆที่จริงมันใหญ่เลยตัวใหญ่เนาะประมาณสองเมตรป สามแมปลายบอกสาแม่สอแม่ปลายสามแม,ม,แมปลาย เดี๋ยวนี้เฮานางเร็วๆเขาชิมาผ่าท้องมันเนาะนี่ผ่าไปแบบนี้เลยดีของมันสามารถไปดองเล้ากินมจะได้ผ่าพวกเขาผ่าพวกเขา อยั่ไนาดเออค่อยๆเนาะค่อยๆปัดไปปัดไปปัดเนี่ยคือ,ปปอต้องระมัดระวังเผื่อ,อยันซีปดัดทึบบีมันน่ะนะโรวะเอาเอาเหล้าข่ามาดองดองจะไม่กิน นี่ตัวนี้จะเป็นบีของวันเดอร์ทุกคนไอ้เมียก็มาคิดดีดิเนาซิตัดเอายางนเห็ดยางรึเล่ดึงไปดึงขึ้นไปนแล้วก็ไม่เอาไปดองเล้าเอออเคนี่ขาดแล้วเออมาัดึงไปดองเล้าเด้เอลิงๆอลิงเนี่ยไปกวน สซงโอ้มีน้ำหลายเด้อทุกคนเดอ้อเอาไปดองเหล้านี่อินลิงโบเฮตยาเด้อยาเด้อยาเด้อยากว,วนเดอ้อได้แล้วกันมา,มาบ่โบโบด้มาเท่าไห่น้องบิ๊สังนะอืมได้แล้วจ้ะใช่ <laughs> เออปป <laughs> เดี๋ยวนี้เอปาปัดใส่มันออกหมดแล้วละกะซีทำความสะอาดละกะเี่เอาไปต้มแล้วชิลงหม้อแล้วนี่กำลังหลังหลังในทองมันออกเห <c oughs> ็ดสะอาด ลุกขึ้นโอ้สิงดุใหญ่เดี๋ยิใส่ต้มแบบนี้เลยใส่ทั้งโตแล้วเดี๋ยวซุปแล้วก็ค่อยจิกเอาเนาะจิกเอาโอ้เต็มหม้อเต็มหม้อนึงนําพอเดี๋ย่พอค่อยมาใส่ละโอเคไปเนักสุด นี่ตัวนี้เฮาซิต้มเลยเด้อทุกคนเด้อเฮาซิใส่เวลาต้มประมาณสั่โมงเคืงองเนาะล่ะกะเดี้อซี่ให้ทุกคนมาเบิง่งว่ามัน<า>เป็นยังไงเออหลังจากที่ซุกเรียบแล้วนะแต่ว่าต้องไปใส่ส้มเด้อเวลาต้มมันงูเนาะเดี๋ยวค่อยใสยนน่นอนอ่ะค่อยใส่กำลังกันต้มไปแบบนี้เดี๋ยวเขาไปเอาฟ้าโมอก โอเคทุกคนได้เวลานี้อันนี้ดูว่ามันเป็นเหล้าเด้อคนเดินนี่นี่ของดีของดีน้องไพ่มาจับปิดจับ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 เออคุณขาสิจเจอได้น้ำมันใส่เนาะดองเหล้าเหล,าล้าดองยางูสิงดงงูสิงดงเจ้าเอาน้ำบีมันใส่ไอ้ยเลวังแดกใช่ไหม

เรียบร้อยเตกเลยเรียบร้อยต้องแท้เฮ้ยฝ่ามัน ะะบะยว่าเอาไว้ประมาณจักสุม,มงหนึ่งเราคือกินเด้อมันจะออกรสชาติหวานหวานขมขมนิดนึ่งแต่นีนะ่นะน้ำบีของงูเนาะสรสชาติจะออกหวานนิดนึงแล้วหวานปนขมนิดนึงโอเคประมาณสุม,มงหนึ่งไปกินเด้อนะโอเคแล้เจอกันตอนนี้เรากำลังต้มงูสิงดงนิ้วไอ้ย่ะไอ้ย่ดแล้วเจอกันทุกคนลังจากที่เท่ามิยังเกาะดองน้ำบีงูเนาะ ทิมไปประมาณหนึ่งสัวโมงเต็มๆมหาก่อนสิมาลองไอ้ยโอ้อายูขมได้ใจเท่าโดมกินมันของผู้เลยแหละ <c oughs> อเอ้ยซีบีงู <c oughs> ออบเขียวๆเลยทุกคน

โอ,โอเค,อเคตอนนี้เอาสิไปเบิ้งกันเะต้มหมูของเขาเกันพี่น้องไหมเอาใส่เวลาไปประมาณงป,ประมาณโมเมนตจะสึโมงไปแล้เกือบสองถุ่โมงแล้วอันนองใส่เกือบเป็น,น,น,ปนัวบได้เสียเลยอมุดลวสมุดลวโอเคทนยงเอาอไกันเหต้องเอาไม่ alo áo áo buồng ma mà Hãy subscribe cho lắm

รถสาตดของมันบดตังกับเนื้อไายสิ้นไายเลยทุกคนมีลักษณะไข่ไข่กันกับพวกกันตราแค่นะไข่ขึ้นกันเลยโอเคดองอาไปตองาไปต้องเนะอ,อ้ก็หนัใไโอ้ทุกคนเลยคงดีคงดี สีมือน้องน้องไพเดอนี่เด้อโอ้เห็นไหมทุกคนสีสันรวดไหลงดงามแล้วก็อร่อยเด้อผู้ใดบ่เคยกินลองกินได้เราตัวนี้เนาะคือที่จริงปกตินี่ปีไก่เคยกินปีไก่เคยแบบปีก่อนเนาะแต่ปีก่อนช่วงที่แบบโควิดม่ทันมานะ เขามาข้ามไปฟังอันตลาดพมา่าตลอดเราได้กินตลอดแต่ว่าปกติเขาอยู่ทั้งบ้านแต่นี่ค่อยๆมาข้ามงูยอยู่แล้วเนาะแต่ว่าคือเด็กน้อยเขาข้ามมาเกว่า,มมา,ขอขอขากินเพเป็นยังนี่ข้าทิ่มได้เสียดายมั้ยเสียดายังน้อยก็เป็นอาหารพอเลี่ยงพักเลี่ยงข้องคนมาเห็ดเบี้ยกอันได้ะนะทุกคนเนาะมันก็บรเสียหายเป็นยังน,น,นี่มันตายแล้วทุกคนโอเคมามามาเขาทีเอาไปกินอยู่เฮือนเดอ้อ กินให่พีน้อยนึงอันนี้เป็นอาหารครับเทีย่ยงแลว้วก็ครับอันนั้นเ<ะ>น่เละๆมั้เลยนะเขาต้มนี่จนเละเลยนะฮ<ะ>ู้ส,สิ่นใกล้ชัดๆนี่วะนี่มหาก,ากราบของแท้ของปลดงูสิงดงหางดำงูสิงดงหางดำขอใหม่มนี่ฮะอเออเดี๋ยวช่นี่ มันจะมีรสัาต์แสบก่อนสินไก่หน่อยนึงอออโอ้มบาไอ้เือกินโอ้ฮัลโหล แอพี library, library, library. S <S here, ่พ oh right. oh, ี่ลเหรอพี่พี่ลี่มพี่ลืยมันงเหรอเมื่อไรโอ้เสียดายเนาะโอ้ยมีเชือมี้อนตวเต้นหนึ่งลุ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 นุลุลุลุนุุ่ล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 ลองกินอันุลุลงลุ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 อุกุลัีร อ oh. hmm. ันนันอย่นี่อันนั้นอู่ันเขาก็ต้นี่เขาจะไม่ชอบมาตดขอนลยบฝนหมดสุดเลเมกีไปตัดนี้เรูต่ออย่าคบๆอาชลบังมนกินไหมเขาเสกลับไปบ้านไอันนี้เากิน อันนั้นซื้ออุ่นท่องซื้อเพราะว่าเรากินข้าวเที่ยงเลยเด้ตอนแรกเราว่าซิกินกับข้าวเที่ยงแต่เนื่องจากว่าเราหิวพอดแล้วก็ข้าต้มใกล้กินตัวมันแล้วก็พอเลยเนาะอันนี้ก็ไปกินกลางคืนเส้นยาวๆสิ้นสดๆอันนี้นะไอ้ต <laughs> ิดตัวประกบเราเนี่ยเนาะงูสิงดงเด้อ ดดลมันกินบอนไซแหละก่มันคันดูแค่เอากินอะไรมันมันหายมันหายมันหายืม ในวันรสซา์ในต่องบอกว่วาโอ้คด,ดีเลยเดี๋ยวเอาไปกินนี่เต็มทุงอย่างนี่เอาไปไปกินเฮือน,ม,นาม,ามาใส่หมดไซ้ำไหมเซ้ำอ,อ่ม,มนอน่จมาจะสิมืออออืมอืม คือสิงไกเลยสิงงูกับสิงไกอย่านคือสิงไกเลยโอเคทุกคนตอนนี้เราก็เกรียมเครื่องซิกับเงินแล้วเนาะ ำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบบ้านๆเป็นคลิปแบบวิถีชีวิตของคนดอยเนาะแล้วก็แบบวิธีการหากินหาอยู่ก็จะเป็นแบบประมาณนี้เนาะชีบกินกับบัวได้ขนาดทุกคนเฮาต้องกินเนาะ<ส>แล้วก็อันนี้กับบัวแมนเขาขาอีกเด้น้อยเขาขาเล้วก็เชี่ยวไปทิ่มแล้ว,ลวเราก็เอามากินเนาะเพื่อแบบสิทิท่มนี่เขาเอามากินดีกว่าเนาะแบบเอามาประทานชีวิตเขาได้เนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ต่อที่มีประมาณนี้เนาะแล้วก็ ถ้าผู้ได้มากก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามในซ่องอาคาน้อยและกับอันซ่องอามากที่เคปีแชนเนลเนาะเขาไปกดไลค์กดติดตามให้เด้อสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้อง,องลาไปก่อนบ๊ายบาย